ค่ะวันนี้นะคะจะมาอธิบายนะคะ ในกรณีที่เรานะคะเกิดปัญหาไม่ว่า Facebook จะเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ตาม แล้วเรารู้สึกว่ามันผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นการยิง ad หรือว่าการโพสต์หรือว่าการแชร์หรือเราโดนบล็อกหรือว่าโดนยึดสิทธิ์อะไรก็ตามนะคะ ในกรณีที่โดนยึดสิทธิ์เราก็สามารถยื่นเรื่องแบบนี้ได้ หรือว่าเวลาเราลงโฆษณาเราโดนปิดอัตโนมัติ หรืออะไรก็ตาม ให้เรามาที่เฟซส่วนตัวเรา แล้วก็มาที่สามขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ นะคะ มาที่ศูนย์ช่วยเหลือ หรือเราจะมารายงานปัญหาก็ได้นะคะ ว่าปัญหาของเราเป็นเรื่องอะไรนะคะ จะเป็นเรื่องความเห็นทั่วไปก็ได้ มีบางอย่างไม่ทำงาน ถ้าในตัวระบบมีส่วนไหนไม่ทำงานที่เราทำแล้วมันติดระบบนะคะ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ หรือว่าเนื้อหาไหนไม่ไม่เหมาะสมหรือเป็นอันตราย หรือว่าแบบมีการสแปมมาจากเพื่อนคนอื่น หรือเนื้อเนื้อหาเราไปเจอคลิปโป๊หรืออะไรก็ตามเนี่ย เราก็สามารถที่จะแบบ กดเข้ามาที่เนื้อหานี้ก็ได้นะคะ เมื่อเรากดเข้ามาเราก็สามารถเลือกหัวข้อได้ว่าอันไหนแบบไหนไม่เหมาะสมนะคะ ก็จะมีหัวข้อให้เรายื่นรายงานได้ตลอดนะคะ หรือแม้กระทั่งเรานะคะ แชร์ไม่ได้ inbox ไม่ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือ ไอ ดี เราโดนยึดเราสร้าง Facebook มาใหม่ เราก็สามารถที่จะรายงานปัญหานี้ แล้วเราก็แจ้ง Facebook ของเราว่า ไอ ดี เราโดนปิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงช่องนี้นะคะ ยังไงก็ลองอ่ะทราบเอาไว้เวลาที่มันเกิดปัญหาเราจะได้ทราบว่าเราจะต้องไปแจ้ง Facebook ตรงไหนยังไงนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนค่ะ